สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ton Civil Engineer ครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะเราก็จะมาคุยกันเรื่องตอม่อนะครับเป็นซีรีส์การสร้างบ้านเองนะครับต่อจากซีรีส์การสร้างฐานรากแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Ton Civil Engineer หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องตอม่อนะครับเรื่องตอม่อนี้ก็จะต่อจากคลิปที่ผมทำเรื่องฐานรากนะครับผม โดยตอม่อนี้ก็คือเสาขนาดหนึ่งนะครับเป็นเสาที่อยู่ต่อระหว่างฐานรากขึ้นมาอยู่คานนะครับผมคานคอดินนะครับโดยตอม่อนี้มีหน้าที่รับน้ำหนักพื้นบ้านทั้งหมดนะครับผมน้ำหนักของโครงสร้างบ้านทั้งหมดเพื่อจะมาถ่ายแรงลงมาสู่ฐานรากนะครับ ตอม่อนี่ก็มีหลายแบบนะครับถ้าจะพูดถึงก็มีทั้งตอม่อสำเร็จรูปหรือว่าตอม่อที่หล่อในที่นะครับเรามาพูดกันก่อนว่าตอม่อนี่มีหน้าที่อะไรบ้างและคือตอม่อคืออะไรนะตอม่อก็คือเสาขนาดสั้นที่เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดระหว่างฐานรากกับคานพื้นชั้นล่างนะครับมีความสูงประมาณส่วนมากที่เขาทำนะจะประมาณ 50-100 เซนติเมตรนะครับหรือ50 เซนเกือบถึง1เมตรนะครับผม50 เซนติเมตรไปถึง1เมตร โดยทั่วไปเสาตอม่อจะอยู่ในดินนะโดยทั่วไปเสาตอม่อจะจมอยู่ใต้ดินระหว่างฐานรากกับคานนะครับทำหน้าที่รองรับโครงสร้างสิ่งก่อสร้างหรือรองรับน้ำหนักในแนวทางในแนวดิ่งนะครับคุณสมบัติของตอม่อจะเหมือนกับเสาทุกอย่างเลยนะครับผมรับน้ำหนักในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักในด้านข้างนิดนึงนะรับไม่ให้บ้านโคลงเคงประมาณนี้นะครับเหตุผลที่จะต้องมีตอม่อนะครับเพราะว่าฐานรากที่รับน้ำหนักบ้านนะครับมันจะมีความลึกที่เวลาวิศวกรเขาออกแบบเนี่ยที่ดีไซน์เนี่ยมันจะต่างกันนะครับบางทีก็ลึกไปเมตรนึงบางทีก็ไม่จำเป็นต้องถึงเมตรบางทีก็เกินเมตรก็มีนะครับ ตัวที่จะทำปรับระดับระหว่างฐานรากกับโครงสร้างบ้านนั่นก็คือตอม่อนั่นเองนะครับตอม่อมีประโยชน์ในส่วนนี้นะครับผมถามว่าบ้านทุกหลังจำเป็นต้องมีตอม่อไหมก็ไม่จำเป็นครับแต่ว่าควรจะมีนะครับถ้าจะพูดถึงตอม่อนะครับตอม่อของฐานรากที่เป็นฐานรากเสาเข็มกับตอม่อที่เป็นฐานรากวางบนดินนะครับมันจะมีความลึกที่แตกต่างกันนะครับ บางทีตอม่อที่ อยู่บนฐานรากเสาเข็มนะครับอาจจะไม่ต้องลึกมากนะครับเพราะว่ามีเสาเข็มช่วยถ่ายน้ำหนักอยู่แล้วนะอย่างที่บอกมานะครับตอม่อจะมีอยู่หลักๆ2แบบนะครับก็คือตอม่อสำเร็จรูปกับตอม่อที่หล่อในที่นะครับผมส่วนแนวทางการออกแบบตอม่อนะครับก็จะออกแบบเหมือนกับเสาบ้านเลยนะครับผม การออกแบบของตอม่อกับเสาเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็ใช้ทฤษฎีเดียวกันเลยนะครับก็คือ พูดง่ายๆตอม่อก็คือเสานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆเลยนะสำหรับเรื่องตอม่อนะครับสรุปสั้นๆก็คือตอม่อเนี่ยเป็นเสาที่อยู่ระหว่างฐานรากถึงคานคอดินนะครับผม โดยพฤติกรรมของตอม่อนั่นก็คือเสานั่นเองนะครับผมความต่างระหว่างตอม่อกับเสาไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับส่วนความลึกก็ส่วนมากก็คือขึ้นอยู่กับออกแบบนะครับถ้าใช้เป็นฐานรากเสาเข็มความลึกของตอม่อก็ไม่ต้องลึกมากก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นฐานรากวางบนดินนะครับอาจจะต้องใช้ตอม่อที่ลึกแล้วแต่โครงสร้างนะครับแล้วแต่โครงสร้างของฐานรากนะครับว่าดีไซน์ฐานรากเป็นแบบไหนนะครับผมแต่ถ้าตามทั่วไปเลยนะครับการสร้างบ้านทั่วไปเลยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 1 เมตรครับประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องตอม่อนะครับเป็นเรื่องสั้นๆนะครับตอม่อเดี๋ยวผมก็จะมีเรื่องการสร้างบ้านต่างๆนะครับตอม่อแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นคานคอดินแล้วก็พื้นแล้วก็เสาพื้นชั้น1ชั้น2อะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Ton Civil Engineer หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าการกดถูกใจมันจะทำให้คลิปของเราได้ส่งไปให้คนอื่นได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม